สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำคลิปพ่นใยใน TikTok นะครับ ตอนนี้ก็มาแรงมากๆใน TikTok นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ อย่างแรกนะครับก็ไปที่แอป CapCut นะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ไปโหลดนะครับผมแล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มวิดีโอที่เราถ่ายเข้าไปนะครับผม กดตรงเพิ่มนะครับ คลิปนี้เราสามารถถ่ายได้จาก TikTok นะครับผมเราสามารถนำเพลงนั้นไปถ่ายได้เลยนะครับ เป็น2ซีนนะครับ ซีนแรกก็จะเป็นซีนที่เราอยู่ไกลจากมือถือนะครับ แล้วก็ทำการพ่นใยนะครับผมซีนที่ 2 ก็จะเป็นซีนที่เราดึงมือถือเข้ามาใกล้ตัวนะครับ ก็จะเป็น2ซีนแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะมีในส่วนของเพิ่มใยนะครับ ผมมันจะมีแค่ส่วนนั้นส่วนเดียวที่เราต้องเพิ่มนะครับ ก็ไปที่ภาพซ้อนด้านล่างนะครับ แล้วก็ overlay เพิ่ม overlay แล้วก็นำคลิป black screen แบบนี้นะครับผมที่มันมีวิดีโอพ่นใยนะครับ เป็น black screen แบบนี้ก็กดเพิ่มนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้นะฮะการพ่นใยนะครับผมให้เราก็ปรับตำแหน่งให้มัน เหมาะเจาะกับมือเรานะครับ ให้เราไปที่แบ่งฉากก่อนนะครับผมแบ่งฉากแล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็กดถูกนะครับ แล้วก็ย้ายนะครับผมให้มัน ตรงมือนะครับ ปรับตำแหน่งให้มันแบบว่าเหมาะสมนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็แบ่งฉากออกนะครับ แล้วก็ลบที่ไม่ต้องการออกนะครับ สามารถทำให้มันขยับเขยื้อนตามมือนะครับ ก็ไปที่กดบวกด้านบนนะครับ แล้วก็ตอนมันขยับเราก็จะเลื่อนให้มันตามมือครับ ประมาณนี้ก็ขยับนิดนึง โอเคประมาณนี้นะครับ ลองดู โอเคครับผมมันจะขยับนะเห็นไหมสังเกตว่ามันจะขยับตามมือนิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ทำคลิปนะครับ แล้วมันจะมีสีขอบที่แตกต่างจากตัวสีวิดีโอเดิมนะครับมันจะเห็นชัดแบบนี้เลยให้เราไปที่แก้ไขตัวเอฟเฟกต์นี้นะฮะแล้วก็หาคำว่าฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ปรับ เป็นโทนอะไรก็ได้ครับ ที่มันให้มันดูเนียนตาขึ้นนะฮะผมก็จะเป็นโทนนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกเข้าไปนะครับ มันก็จะเนียนตาขึ้นมาทันทีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้องการบันทึกคลิปนี้ก็ไปที่ ด้านบนขวาได้เลยนะครับ โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าทักแชทส่วนตัวได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ